วินเนอร์ฟู้ด แฟรนไชส์ รุกตลาด Gen X เปิดโลกธุรกิจร้านออนไลน์ทะลุจักรวาล ฟู้ดบัดดี้ คู่หูสายกิน บริษัทวินเนอร์ฟู้ด แฟรนไชส์ จำกัดโดยดร.ปริญญา นิลรัตนคุณผู้บริหารแอปพลิเคชัน (Application) สัญชาติไทย FoodPaying ศูนย์กลางตลาดแฟรนไชส์ฟู้ดดีลิเวอรี่ สั่งแล้วได้คืน พร้อมเติบโตก้าวไปสู่ความสำเร็จ ท่ามกลางกระแสความเจริญทางด้านเทคโนโลยี ของโลกที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วจากการเปิดตัว FoodPaying ที่ผ่านมา กินข้าวแล้วได้ตังกระแสผลตอบรับดีเกินคาด สโลแกนที่น่าจดจำ ฟู้ดดีลิเวอรี่เอาใจสายเปย์สายกินได้เงิน เตรียมเปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุด พร้อมตอบสนอง Target Group เอาใจคนรุ่นใหม่ในยุค Gen X Gen Y และ Baby Boomer เป็นต้น โดยดร.ป๊อปปริญญา นิลรัตนคุณ ผู้เชี่ยวชาญการสื่อสารตลาดออนไลน์ เจ้าของทฤษฎี CAPEC เตรียมเปิดตัว Food Buddy สร้างรายได้บนแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดปลอดภัย 100% สะดวกในการใช้งานได้จริง เพื่อสร้างรายได้ด้วยตัวคุณเองบนโทรศัพท์มือถือของคุณ คู่หูคู่ใหม่สายกิน สนุกไปกับการทำงานสร้างรายได้พร้อมเป็นเจ้าของร้านอร่อยของตัวเอง FOODPAYING X Food Buddy Wallet หารายได้เข้ากระเป๋าง่ายๆ บนโลกออนไลน์จากการเปิดเผยของดร.ป๊อปปริญญาผู้ก่อตั้ง FOODPAYING ได้กล่าวย้ำถึงความสำเร็จที่ผ่านมาของแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สายกิน วันนี้ เราพร้อมรุกตลาดไปอีกก้าวด้วยการทำรายการ ป๋าดันเมนูเด็ด ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวี 32 และบนสื่อไทยรัฐออนไลน์ และล่าสุดเปิดตัว Food Buddy บนแพลตฟอร์มออนไลน์พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกัน เปิดร้านอาหารในสไตล์ที่คุณชื่นชอบ แหล่งนัดพบของผู้ขายและผู้ซื้อขอนำทุกท่านก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน Food Paying Wallet ไม่ใช่แค่แอปพลิเคชันจองโต๊ะแต่เป็นแพลตฟอร์มที่จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่สำคัญในการสื่อสาร สร้างรายได้ลดค่าใช้จ่ายได้จริง เพราะอนาคตคุณสร้างอนาคตที่ดีด้วยตัวเอง ปฐมฤกษ์ในงานเปิดตัวแถลงข่าว Food Buddy อย่างเป็นทางการภายในงานพบกับการบรรยายสุดโดยดร.แคทจิตกรลากุล ผู้เชี่ยวชาญกลยุทธ์การเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างมั่นคง สามารถโหลดแอปพลิเคชัน Food Buddy Food Paying ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ในส่วนของพาร์ทเนอร์ร้านอาหารที่แรก กับศิลปินยุค 90 แสงปฏิวัติเรืองศรี ฐานะผู้บริหารร้านเชฟเฮาส์แบงคอกได้เปิดใจที่ร้านได้มีส่วนร่วมกับ Food Buddy อย่างเป็นทางการ แสงเติบโตมากับธุรกิจผับบาร์ในช่วงยุคเฟื่องฟู 90 ถ้าใครจำได้สคูลบัส RCA จนมาถึงวันนี้เราก็ชอบที่จะทำธุรกิจด้านความบันเทิง ร้านอาหารเป็นงานที่เรารักและถนัดจนมาถึงวันนี้ผมคิดว่าเพลงยุค 80-90 กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ตัวผมเองเคยเป็นศิลปินในยุค 90 อยากทำร้านอาหารที่มีแสดงดนตรีสด ให้ทุกคนในยุคนั้นมาสนุกกันกับสไตล์เพลงยุค 80-90 มาทานอาหารอร่อยๆจากเชฟมืออาชีพพร้อมบรรยากาศโอโถงใหญ่โตกว้างขวางสะดวกสบายเท่าที่เห็นวันนี้ ไม่ค่อยมีร้านแนว retro music ที่ให้ทุกคนมา hang out ต่อไป ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมของความบันเทิงการแสดงคอนเสิร์ตศิลปินยุค 90 ที่เราคิดถึงกันอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมย้อนวันวานแห่งความทรงจำดีๆไปด้วยกันสาเหตุที่ตัดสินใจมาร่วมงานกับดร.ป๊อปเพราะเชื่อมั่นการทำธุรกิจร้านอาหารในยุคโซเชียลและเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่มีหลายโซน ตัวผมเองต้องยอมรับว่าเป็นคนในยุคแอนะล็อก อนาล็อก ไม่ใช่คนรุ่นใหม่ในยุคดิจิทัล ดิจิตอล ในฐานะผู้บริหารร้านก็ต้องมองหาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญการวางแผนสื่อออนไลน์อย่างมืออาชีพและมีความจริงใจ เพื่อให้ร้านเป็นที่รู้จักผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ ผมเลือกมาเยอะมากจนมาสรุปกับ Food Buddy อยากให้ลองเปิดใจมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดีกว่าครับ ฝากติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Official Page Chef House Bangkok แสงปฏิวัติกล่าวทิ้งท้ายเปลี่ยนความคิดใหม่ สร้างแรงบันดาลใจกับสิ่งใหม่ๆในยุคดิจิทัล พร้อมเปิดใจเปิดโลกธุรกิจร้านอาหารออนไลน์ที่ปลอดภัย และสร้างรายได้จริงไปกับ FoodPaying X Food Buddy FOODBUDDY FOODBUDDY WALLET FOODPAYING กินข้าวแล้วได้ตังป๋าดันเมนูเด็ดชีวิตติดกิน
พร้อมครับ ดร.ป๊อปครับ
ครับ
อยากให้พูดที่มาที่ไปของ Food Buddy ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ผมพัฒนาแพลตฟอร์มมา1 ปีนะครับ แล้วก็มีโอกาสเชิญพี่ป๋องมาทำรายการป๋าดันเมนูเด็ด แล้วเราก็เลยได้รวบรวมร้านอาหารเยอะมากครับ เป็นเพื่อนๆเรา แล้วก็มาเจอพี่แซงครับ ก็มาร่วมกันทำร้านเชฟเฮาส์ก็เลยผมได้ฟังไอเดียพี่แซงว่าสมัยก่อนตอนทำร้านพี่แสงก็พา เพื่อนๆมาที่ร้านโดยเฉพาะตอนนั้นสาวๆนะพี่นะที่จุดประกายไอเดียผมนะพี่ป๋อง
ครับ
แล้วก็ให้น้องอ่ะผู้หญิงเป็นเจ้าของร้าน แล้วปรากฏว่าร้านก็คนทะลักเลย เพราะว่ามีสาวๆพาลูกค้ามาเต็มเลย ผมก็เลยไปเกิดเป็นไอเดียว่าเฮ้ยไอเดียนี้มันเทพว่ะพี่ป๋อง ผมก็เลยทำโปรเจกต์ Food Buddy ก็เลยมาคุยกับพี่แสง ก็เลยเกิดเป็นกิจกรรม Food Buddy ขึ้นมา คือมีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านดีกว่าหรือไม่ครับ
พี่ป๋องครับนะครับยุค
ครับ
90 วันนี้เนี่ยได้ปรับตัวมาสู่ธุรกิจออนไลน์แล้วมา co กับดร.ป๊อปนะครับเป็นยังไงครับกับการทำสื่อธุรกิจออนไลน์วันนี้อยากฝากไว้หน่อยกับป๋าดันเมนูเด็ดด้วย
คือผมว่า คือผมมองว่าเป็นไปความสนุกครับแล้วผมก็ชอบในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ของป๊อปเขาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนช่างคิดช่างอะไรบางทีสิ่งที่เขาอธิบายบางทีผมก็อาจจะไม่เข้าใจนะแต่ว่าเราฟังด้วย main concept หลักๆแล้วเนี่ยถือว่าดีมากกับอันนี้นะฮะ Food Paying เนี่ยผมรู้สึกเฮ้ยนั่นก็น่าสนใจแล้วพอเราทำรายการอ่ะเรารู้แล้วว่าการทำรายการของเราที่ไปตามร้านต่างๆแต่ละร้านเนี่ยผมพูดเลยว่าอร่อยทุกร้าน และร้านเหล่านี้ก็จะมาร่วมโปรเจกต์เราด้วยผมรู้สึกมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะ ได้กินด้วยแล้วก็มีส่วนลดส่วนอะไรด้วยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ
เห็นว่าทำข้อมูลมาหนักหน่วงมากกว่าจะได้การถ่ายทำใช่ไหม
ใช่โอ้โหแต่ละร้านบอกว่าต้องชมทีมงานหลังบ้านว่าเขาทำการบ้านเก่งแล้วก็เลือกสรรร้านอาหารที่มันอร่อยจริงๆครับ
มาถึงแสงบ้างนะครับวันนี้ได้มาเปิดร้าน3 เดือนกว่าเชฟเฮาส์บางกอกนะครับแล้วได้มา co กับ Food Buddy Food Paying ทำไมถึงมาร่วมแล้วก็ร่วมแล้วอยากจะมีแผนยังไงต่อไปในอนาคตครับ
ก็จริงๆแล้วเวลาเราทำร้านคนเดียว อันดับแรกถ้าเราคนเดียวกว่าเราจะ success มันต้องใช้เวลานาน แต่เรามีเพื่อนที่เก่งด้านออนไลน์อยู่แล้วมาร่วมกัน มันจะทำให้เราโตเร็วแบบก้าวกระโดดครับ
ถามพี่แสงหน่อยไหนๆมาร้านแล้วเปิดมา3
ครับ
เดือนกว่านี้อยากจะพูดถึงภาพรวมของร้านเราจะได้เห็นอะไร 90 กลับมาคอนเสิร์ตหรือจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ล่าสุดหรือว่าอัปเดตหน่อยได้ไหมครับฝากกับกล้องเลยครับ
ก็คือสิ่งที่มาทำตรงนี้นะครับเราจะทำร้านอาหารนะครับกึ่งรีสอร์ทนะครับคือยุค 90 ณ ปัจจุบันนะครับ สังเกตได้ว่าเทรนด์ของเพลง 90 มันกลับมา แล้วถามว่าคนที่ได้เสพเพลง 90 จริงๆอ่ะคือวัยรุ่น นะครับแต่ผู้ใหญ่ยุคเรานะพี่ป๋องนะอยากฟัง 90 น่ะมันหาที่ฟังไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าจะไปเบียดกับเด็กวัยรุ่นก็ไม่ไหวหรอกครับจริงไหมฮะ
ใช่
เราก็ต้องหาที่ให้เขาได้มาที่รีแลกซ์ผ่อนคลายอันนี้คือ core concept เลย นะครับว่าเราจะทำร้านอาหารเป็นยุค 90 ให้คนยุค 90 ได้มาฟังเพลงได้มาทานอาหารอย่างมีความสุขที่นี่ครับ
พี่ป๋องครับในฐานะเป็นพิธีกรร่วมรายการป๋าดันดุดฝากรายการหน่อยครับ
ครับ ฝากผู้ชมเลยฮะกับรายการสนุกสนุกอีกรายการหนึ่งได้รับความสนุกแล้วก็รู้จักร้านอาหารอร่อยมากขึ้นรายการป๋าดันเมนูเด็ดนะฮะทางช่องไทยรัฐทีวีฝากไว้ด้วยครับ
ดร.ป๊อปสุดท้ายเลยครับอยากให้ฝาก
ครับผม
Food Buddy นะครับแล้วก็ในเรื่องของ next destination เป้าหมายต่อไปว่าอยากจะมาเป็น buddy ต้องยังไงแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจยังไงครับ
อยากฝากทุกร้านนะครับที่ปัจจุบันเนี้ยถ้ายังเหงาเหงาอยู่ให้รีบเข้ามาร่วมโปรเจกต์เพราะว่าเราก็จะสร้าง buddy ให้เยอะที่สุดทั่วประเทศแล้วจะเอา buddy เหล่านั้นครับไปลุมกินร้านของคุณนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ Food Buddy แล้วก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับทุกท่านทานอยู่แล้วแนะนำเพื่อนไปกินร้านอาหารอยู่แล้วก็แนะนำแบบมีคอมมิชชั่นก็คือผ่าน system ของ Food Paying ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยแล้วก็พัฒนาโดยคนไทยนะครับผมทุ่มเทกับมันมา1 ปีแล้วแล้วก็หวังว่าโปรเจกต์นี้จะทำให้ Food Paying เนี่ยเป็นที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศครับ
มีอะไรเพิ่มเติม
เท่ากับ Food Buddy นี่เหมาะสำหรับผู้ประกอบการและ Food Paying เหมาะสำหรับคนมากินหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วส่วนลดก็แค่10%เท่านั้นใช่ไหมหรือมีมากกว่านี้
10% เราก็แบ่ง แล้วแต่ร้านที่จะให้อย่างยกตัวอย่างปลากระพงเนี้ยครับอย่างของที่เชฟเฮาส์เนี่ยเราลดแล้ว100ยังให้คนแชร์อีก50ก็จะแล้วแต่ที่ร้านที่จะมี margin ให้เรามาประชาสัมพันธ์ร่วมกัน ประมาณนี้ครับ
10 ถึง50
10ของปลากระพงอย่างเงี้ยเราแชร์ไป จากราคา490ลดลงไป100 บาทเหลือ390แล้วก็ยังให้ค่าคนแชร์อีก50 บาท สำหรับคนที่แชร์ลิงก์ไปแล้วมีการสั่งซื้อ ก็ขึ้นอยู่ที่ร้านอาหารจะร่วมโปรเจกต์กับเรายังไงครับพี่
แล้วทุกเดือนอะไรมาเรื่อยๆใช่ไหมครับโปร
โหเพียบเลยครับตอนนี้ร้านอาหารจะจ่อให้ผมมานั่งวางแผนเยอะเลย
ไม่ ค่อยๆหมดไปไม่มีไม่ค่อยมีมาเติมเรื่อยๆ
ไม่มีครับมาเรื่อยๆเติมเรื่อยๆครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องนักข่าว ครับขออินเสิร์ตหน่อยครับ
ครับผม